ฟาจะถามว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรรับบทเป็นใครมาจากซีรีส์เรื่องไหน แล้วส่งไมค์ต่อไปเลยเนาะมาใต้ face shield นะคะมา
สวัสดีครับผมชื่อแชปมาจากเรื่องนับสิบจะจูบครับผมรับบทเป็นสายหมอก
โอเค นับสิบจะจูบ
เคนจิครับรับบทเป็นหินครับมาจากนับสิบจะจูบครับผม
ค่ะ
เคนทูครับรับบทตั้มครับ
โซ่ค่ะ ทิฟฟี่ค่ะ
ค่ะ
บรูซครับรับบทเอ๋ยครับ
ค่ะ
อัพนะครับ รับบทจีนฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราจะมาแบบมีการแบบพูดแบบนี้เลยเหรอคะชอบมากนี่เอาอย่างนี้ป้าจะบอกว่าเรื่องนับสิบจะจูบนะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ครอบครัวฟาเล้าฉมากนะคะ เพราะแฟนดิฉันไม่ยอมดูอะไรอย่างอื่นเลยค่ะ วันๆวนอยู่แค่นี้แล้วบอกว่าอยากทำแบบนี้อยากทำแบบนี้อยากทำแบบนี้นะคะ เอาล่ะมาเดี๋ยวให้สาวๆหนุ่มๆจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะถ่ายรูปกันสักครู่หนึ่งยังไงวันนี้ของานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอาล่ะ ฟารู้สึกได้อย่างหนึ่งว่าทุกคนที่มาในวันนี้นะ เหมือนไม่ได้มีแบบว่าเมนแค่คนเดียวนะคะเหมือนหลายคนเนี่ยจะแบบว่า เอ้ย ฉันชอบทุกคนที่อยู่ในวงการวายนะคะคุณ เอาล่ะ เดี๋ยวฟ้าจะบอกขออนุญาต run คิวต่อไปนะคะ หลังจากที่ถ่ายรูปใน backdrop แรกเสร็จแล้วปุ๊บ จะมีการสัมภาษณ์กับฟ้าสักครู่ แล้วเราจะไปถ่าย backdrop นู้นกันเลยนะคะ จะข้ามไปถ่าย backdrop นู้นกันเลยนะคะ โอเค